นะคะน้องๆสองคนนะคะ ได้มาเรียน coaching card กับโค้ชอ้อนะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าใสค่ะ
ค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อใหม่ครับ
ค่ะ แล้วน้องฟ้าใสนี่เรียน coaching card กับโค้ชอ้อแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเป็นการเรียนที่มีประโยชน์ค่ะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็มีแนวทางในการพัฒนาตัวเองค่ะทำให้รู้ว่าตัวเองมีจุดแข็งอะไร แล้วก็อยากปรับปรุงตัวเองในเรื่องไหน แล้วก็ทำให้มีแผนการหรือขั้นตอนที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตค่ะ โดยใช้จุดแข็งของตัวเองเพื่อจะนำไปต่อยอดเพื่อการทำงานหรือว่าอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะ แล้วน้องนะคะ น้องใหม่
ก็ทำให้ได้รู้จักตัวเองรู้จักคนอื่นมากขึ้นครับ แล้วก็ทำให้เราพัฒนาตัวเราที่จะเข้าร่วมกับคนอื่นในอ่าสังคมใหญ่ๆได้ครับ
อืม แล้วตอนที่เล่นเป็นครอบครัวรู้สึกยังไงบ้างคะเล่นกับพ่อกับแม่ด้วยอะ
ก็รู้สึกว่าทำให้เหมือนเราได้เปิดใจคุยกันมากขึ้นค่ะทำให้เข้าใจบุคลิกนิสัยของแต่ละคนแล้วก็เหมือนรู้ว่าแต่ละคนมีอะไรเหมือนเรามองเหมือนให้รู้ว่าแบบพ่อแม่น้องมองเรายังไงแล้วเรามองเขายังไงก็ทำให้ครอบครัวเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็เหมือนเอ่อต่อไปก็มีแนวทางที่จะทำให้ทุกคนอาจจะสามัคคีกันมากขึ้นหรือว่ามีแนวทางแบบหาจุดกลางจุดที่ทุกคนจะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขมากขึ้น
ค่ะ แล้วน้องนะคะ
ก็เห็นมุมมองของแต่ละคนแล้วก็ความแตกต่างที่เกิดขึ้นครับ แล้วเราก็มาแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยกันครับ ด้วยการปรับตัวเข้าหากัน
ค่ะจากที่เรียนรู้นะคะการ์ดกับครอบครัวเนี่ยค่ะ อยากให้ฝากอะไรถึงคนทางบ้านค่ะ
ก็เชิญชวนเพื่อนๆที่สนใจนะคะสามารถมาทดลองเล่นเกม coaching กันได้ค่ะอ่าจะเล่นกับครอบครัวหรือว่าเล่นในกลุ่มเพื่อนก็ได้ค่ะจะทำให้เราอาจจะมีมุมบางมุมที่เราคนคนนี้บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าอ่ะสนิทกันรู้จักกันดีแล้วแต่ว่าถ้ามาเล่นเกมนี้อาจจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆว่าเฮ้ยเราไม่เคยเห็นด้านนี้จริงๆแล้วแบบคนนี้แบบเป็นคนยังไงคิดยังไงอาจจะมีมุมที่เรานึกไม่ถึงอยู่ก็ได้ค่ะแล้วก็จะทำให้เราเข้าใจทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่นมากขึ้นแล้วก็สามารถมีแนวทางที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากขึ้นค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังเป็นการใช้เวลาใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกันด้วยครับ ก็จะทำให้เราได้รับสิ่งที่ดีๆกลับไปครับ ได้พลังบวกกลับไปของแต่ละคนครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ